สวัสดีเด้อจ้ะมื้อนี้ ไม่สองพาร์ทเด้อพี่น้องไปเก็บเห็ดแล้ว ในสองตะกร้า เออ แนวมาไก่นะพี่น้องเนาะ มันนี้ข้อยก็สิมาต่อด้วยเก็บบักดำพี่น้องเอ้ย ข่อยไม่เห็นปลาบักดำ มันเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ นี่ เห็นบ่คะ เชฟเจือเอาข่อยเนี่ย มันคืองามแต่ ลูกใหญ่พร้อมเด้อพี่น้อง ก็ล่ะ นี่บ่หลายนะพี่น้อง กันข่อยทายข่อยตักมือเดียว แบบนี้มันมันง่ายนะพี่น้อง อืม เพราะว่ามันอยู่ตามโพน เนี่ย โอ้โห เบิ่งหน่วยพี่น้องเลย เบิ่งหน่วยมัน บักห้าล่อนกะเอ้ยบักไอ้ลิงงอนพี่น้อง ลิงงอนหน่วยใหญ่ใหญ่พุ่นล่ะใหญ่ซ้ำบักแบเลย บักลิงงอนก็หลายพี่น้องเอ้ย คักขนาด มาเบิ่งหม้องนี้พี่น้องว่า โอ้โห พอเซมาเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง พอสิยกขึ้น ดูนะคะ เห็นบ่ อ้าทีเดียว เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักดำ ว่าต้นกองเลยพี่น้องหน่วยใหญ่พอ อ่ะ ข้อยคิดว่าข้อยตักหม้องนี้ก็เต็มแท้แน่นอน ไม่ใช่หน่อยบ่มา ข้อยสิตักก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าข้อยสิได้หลายปานใด มาเด้อพี่น้องกินข้าว พอดีตัก ตักแบเบิ่งเห็ด พี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะบ่หลวงบ่หลายดอกมื้อนี้ บ่ล่ะ แบสิพาไปตักข้างนอกอีกก็ได้ตัว มองพุ่นน่ะแน่น จัดไปค่ะพี่น้องเอา
เออมันหน่วยใหญ่
บัดนี้ก็สิอันเติมพลัง ไปต่อ มื้อนี้เบิดมื้อ
แตงบ่มีผู้ปาดมันก็สิเหลือง
อืมผู้จังคนทั้งสิฮ้องสิไห้ บ่
ขนมก็บ่
คือบ่ให้บักสอก็ขอมาเปกนำ
คือบ่เปิดแหน่ขนมเนี่ย เอ้า กิน
หอดขนมพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลากิน
พี่น้องคือแก้วกับแซ่บ
แก้วแซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
กิน
อืมปลาหมึกแห้ง ข้าวปลานี่แซ่บอีหลี
อืม กินข้าวปลามันแซ่บ มันท้ายรถเปิดอย่างดี
อืมอืม
พี่น้องเอ้ยรถเขาปานธรรมดาเด้ บี เอ็ม
บีเอ็มกระซัง <laughs> สู่ปิกอัพสู่ปิกอัพเข้าบ่ได้หรอกเห็นบ่พี่น้องก่อน
มันบ่มันออกกับหัว มันบ่มันออกกับหัว
หืม
สี่เจ็ดเจ็ด
อืม ไม่ทายรถเขาหรอก
ใช่เพิ่นอยู่จ้า เดี๋ยวเขาเปิดมาพอ
รถงานมันมันมันจุบ่ได้หลาย
มันหนอดจะใช้มะเขือเทศทำอยู่
บ่จ้ะ
จะเฮ็ดแบบใด
มีแต่บักพริกพริกหยวก
แซ่บเนาะ
พริกหยวกกับบักพริกหนุ่มพริกอันเราเก็บนั่นล่ะพี่น้อยพริกเราปลูก
เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแน่
บอกว่าอะไร
มาเด้อกินข้าว
<laughs>
แซ่บหลาย มือก็ดำๆนี่ล่ะมันก็แซ่บ
อืม
ไม่ก็ว่าถือพี่น้องเลย
มันวิตามิน
เปิดท้ายเลยพี่น้อง
ทอดเนี่ยก็แซ่บ
มันก็แซ่บ
อืม เฮ็ดก็ได้หลาย
ที่จริงนะเฮ็ดเป็นเนี่ยเฮ็ดเนี่ยเอาเทิร์นกันขึ้นมันนี่
แบก็ได้หลาย
นั่นเดียว เอาเริ่มเทิร์นกันตอนนั้นก็ได้ เขาเฮ็ดเป็นสันเป็นสันไหม
ผมไปเอาอันนั้นมาเว้ย หยังก็อัน อันเขียวๆแดงๆมันค่อยบ่
แบก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันค่อยบ่สูงนะพี่น้อย อืมสูงอย่างมันเป็นกันรถแฮ่งยอกไป
อุ้ย
มันจำบ่แหลกปานใดพี่น้อยมันฟ้ง
พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มีดก็อยู่ใต้ตาบ่ได้ปาดดอกบักแตง
บัก อันนี้มันคุยอร่อยพี่น้องแก้วมันบ่เผ็ด
แม่น น้ำพริกหนุ่มเนาะมันก็บ่เผ็ดล่ะ
อืม อืออันนี้ปลูกเองเบิดพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
บักทั่วบักแตงพุ่นล่ะอืม
นี่ก็ปลูกเองพี่น้อง
<laughs>
มีน้อยเจ้าปาดกินบ่
บ่เป็นหยังหมดตัว
ตั้นเจ้าก็หมู่เจ้าก็เอาไปตำเรือน
มันสิเป็นแนวนั้นล่ะ
สองคนหมู่เจ้า
เขาปลาแซ่บขนาด
อืม
ของหวานก็บ่มีเวลากิน
เราว่า อือ ย่างเมื่อยๆหาเที่ยพากันอยากเลยเฮ็ดมา
เพิ่งข่อยคุยแก้วพี่น้องแซ่บอีหลีเปียเปียเบิ่งมือข่อยเด้อดำเปียๆ
มันรู้อยู่ว่ามันเก็บบักแบนะหนังดำ
อืม
อืมอิหยังวะ จังหาจังขาด
แต่คันเขาอันนี้เขากับใส่อัน ถุงหมอกถุงมือนะพี่น้อง ข่อยพันวัฒนา แบบสัมผัสล้วนๆน่ะนะ
พี่น้อยก็ว่าจ้อยกว่าจะพาเราเฮ็ดเวียกคักหลาย
ดากกะเหี่ยวเพราะดากมัน
เรา <laughs>
ถ้าจะเข้าป่า
เราจนว่าจ่อย
<laughs> ฝุ่นเบิ่งลูกปีข่อยพี่น้องเอ้ย
อืม
เขาจับขนาดได้หรอก
หกสิบยังแจ๋วเลยเนาะ
อืม ลมในป่าเมื่ออันจะสิได้หามกันออก
อย่าเว้าว่ามันนั่น แม่นบ่พี่น้อย
แม่น อืม อันนี้แซ่บ
อืม
น้ำมันมัน
หาบอก
คนไทยเรามักจั่งซั้น
เนาะ
อืม
แซ่บ
น้ำมัน
อย่ามาขาบข้ออยู่ข้าข้อข่อย
เจ้าลองเจ้าลองเอาไปให้คนรอกินลองเบิ่งซั้นแหล้ว งวดนั้นกระดูกอันแม่ออกบ่เบิดมันมันเศษมันเนาะรัดเนาะมันสิป่งเติบ
เสียงรถบ่ โอ้ยขอไปก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งเด้อบัด หลังจากกินข้าวเขาปลาแล้ว เขาปลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหน่อยบักแบพี่ว่ามาเบิ่งให้เพิ่นดองเห็นหน่อยบักแบนะพ่อโอ้ยใหญ่แฮะ
จ้าข้อย
เห็นบ่พี่ว่ามาเบิ่งใกล้ๆพี่
เห็นถ่ายบ่เป็นเนาะเจ้าก็ได้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องพุ่นล่ะ เบิ่งว่าเบิ่งหน่อยบักแบ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหน่วยแบบ่ มันกระตักจริงๆพุ่นล่ะ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
ตักไว้ให้ ข้อยจับนำบ่ทัน
อืม ไปถอยออกไปบ้านเจ้า ถอยออกไป
เหยียบเบิดแล้ว
มื้อนี้ได้สองอย่างแล้วพี่น้อง มันสิมีสองคลิปต่อกันได้อพี่น้องเอ้ย อันจากที่ว่า เขาป่าเก็บเห็ด เห็นบักแบอุ้ยงามแหง งามแล้วซีเมนแตนเบิ่งเนี่ย
นมเมีย
ฮะ
นมเมีย
อย่า
เดี๋ยวสิว่าข่อยบ่บอกอีกได้
เห็นแล้วแม่บ่
เดี๋ยวสิว่าบ่บอกอีกเนาะพี่น้อย เออเสียลงเสียหลังๆลงนะ
มันอันนี้พี่น้องมันฮ้อน
อืม บ่เป็นหยังดอก
ก็จะใส่เสีย ซ้ำมาปากกะแรงนั่นล่ะ ฮ้อนสิเหลือเกิน
ว่าสิว่าไม่ใช่ว่าท้ายด่าก็อีกละ ว่าใจอิหยังจะไปตัดเอาเด้อ
โอ้ยแม่นยังอันนี้ ทำไมมันปนมาหมึกลืออื้อคืออย่างงี้
สองกษัตริย์
มันเป็นน้ำพี่วัดมันแตกบ่
สิแม่นตัว
เฮ้ยไปเบิ่งข้างเจ้าคุณ
โอ้ย เจ้าก็ยัง
อีหยังวะเขาเฮ็ดอีหยังนี่
เพิ่น เพิ่นนึงตักง่อมอยู่เพิ่น
เออพากไปน้ำ
เว้าแม่เจ้าข่อยถ่ายให้เนาะ
ถ้ามองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาไก่ มื้อนี้มาไก่ค่ะ หืม เพิ่งเห็นหน่วยบักแบพี่ว่าเพิ่ง
มึงพี่น้อย
ให้เพิ่นมาเบิ่งหน่วยบักแบนี่เพิ่น
น้อยบักใหญ่เพิ่นน่ะ
เห็นบ่
มันบ่ทันได้ไปแล้วเนาะ
เพิ่นล่ะ เห็นหน่วยแบบ่พี่น้อง มันจับบ่เนี่ยมันโฟกัสบ่ ได้ยินเสียงข่อยตักบ่
ดัดนี่นี่ต้นนี่ดกขนาดแค่ไม่บักใหญ่พร้อม
เพิ่นจะโตดกอง
ตักไปให้เราเจ้าก็ได้
เพิ่นว่าอย่าตักหลายช่วงบักแบมันกำลังสุกแห้งพี่น้องมันถือแดด
หูเหลี่ยมแมบแมบ
พ่อ ตักเทระซ้ำนี่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ประมาณนี้
หลายอยู่นะ
มันกำลังแบบ
โอ้ยหน่วยแม่บัว
มันฉ่ำแห้งโพด
มันแดงเนาะ
อืม ตอนนี้มันได้มันฉ่ำแห้งนะ
หมักดำตัวนั้น
มันดำแม่นบ่
บัวแบดำ หวานดีดี หวานก็หมักแดงเออ
น่าสั่น อือหือ
พี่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 เออ ดำปื้อๆอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันบักใหญ่นึงเออนั่นนะ
อืมพี่น้องอืม อืม
พุ่นพุ่นรอต้นไม้มันก็พร้อมกัน
อืม จนต้นล่มเหรอ
ลบน้ำเจ้าบ่ท่านไว้ให้
โอ้ย
เวียนหัวกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยถ่ายบ่เป็น
ได้ของได้ไหม
เบิ่งเป็นอย่างเดียวได้ข่อย ผู้ตักกับไว้ข่อยไว้ข่อยก็ไปนำบ่ทันแล้วเนาะ
อืมดกค่ะพี่น้อง
อืม ถุงมือกับบ่ใส่
บ่ได้มันบ่ได้สัมผัสพี่น้อง
อ่าบ่ได้ฟิวบ่
ฮะ บ่ได้ฟิวเบิ่ง เบิ่งในบักแบ มันแต่มันเห็นบ่เนี่ยมัน
เห็นแล้วเนาะ
ก็ดำแห้งแต่บักแบ
ดำขนาด
แบอะไรเนี่ย
แบดำ ไม่เห็นบ่นกมันกิน
โอ้วิตามินยัง วิตามินอีหลีอีหลอเด้อพี่น้อง
ถ่ายไม่ใหญ่หน่อยไปลบน้ำเจ้าบ่ทันได้ถ่ายไว้โพด
อืม
ไว้เจอตักไว้โพด
คุณไม่ไงข่อยมือปูข่อยอยู่ทาง
สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลายมื้อนี้ บ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่อเกิดมา
<laughs>
ตอนเลยมันบ่
เราเราจะยอมแพ้พี่น้องพี่วาดนี่ไงนี่นี่นี่ด้วยด้วย
ไงเบิด
มื้อนี้แบบ
เลือกเอาเลย
พูดน่ะ
ไปบ่เป็นเลยค่ะ
เลือกเอาหน่อยเลยลูก
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พูดน่ะ
ผู้เก็บมือพี่น้องเขาไม่อยากพากหรอก
<laughs>
ย่ามใดมันสิได้โคนั่นเรายังไม่ได้ได้อยู่
โอ้ ยข่อยได้แล้วเด้เนี่ย
แม่นวะ
นะ
ผู้เพิ่นเก็บมือ
พูดน่ะ
พุ่น อันนี้เก็บมือแบบอื้อหือเลิศแม่นแต่นี่เอาเก็บเอานี่หน่อยไงนี่
พี่แม่พูดไม่บักไงเห็นบ่พุ่น
พุ่นล่ะ พุ่นล่ะหน่วยทอบักเผานี่พี่น้องเอ้ย
อืม
เว่าพูดเว่าเกินเนาะข่อยก็เด้
อืม
เอาคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะพี่น้อง
อืม
ถ้าพอกันคลิปหน้า หรือว่า มือหนาเนาะพี่น้อง
มื้ออื่นเล่นซ้ำ
อันข่อยสีฟ้าวตักแล้วก็สิอั่น
เฮ็ด
ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นละเที่ยสิ
อืม
ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
เหยียบกิ้วบาดเดียวนะเพิ่น
อืม ลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย พี่วาดพี่น้อย
สวัสดีค่ะแล้ว
โอ้ยเพิ่นฝ้าวพี่น้องข่อยไปเลยเด้อจ้ะไปเลยจ้ะ
แล้วบ่ทันหมู่
ผลงานสรุปค่ะพี่น้องผลงานสรุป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 ก็ต้องมาทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ได้แบ
ดูสิคะ
ได้บักดำนำเนี่ยอุ้ยบักดำเพิ่นเก็บมือพี่น้องเนื้องามคักงามว่า มันหยังน้อบาน
ยายยาย
ทำอะไรเนาะ <laughs> อันนี้ต้องมา
ยาย เนาะ
อ้าวสรุปงานวันนี้นะจ๊ะ